อืม ตรงนี้เหรอ
อุ๊ย
ใครพูดอะไรวะเมื่อกี้
<coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
เลยครับพี่สวัสดีครับครับพี่
เปียก เอาไงดี
นี่ครับ
อะไรพี่
เอาไงดี
หาข้าวแกงครับพี่
มาเอาแก๊งครับ
เรื่องสล็อตอะนะ
ใช่
เรื่องสล็อตก็ต้อง
ใครในหลุยเหรอ
ถ้าเอาจริงๆก็ต้องถามไปเขยอีกทีหนึ่งอะพี่
ใช่ครับพี่
เพราะผมคุยกับไอ้เขือ
ทำเขื่อทำไมอะ
ก็ไอ้เขือมันจะมานี่ด้วยไง จะมาทำกับผมด้วยไง
ไอ้เจ๊ฐานะมาดิ
ไปทำกับมึงที่ไหนก็ไปด้วยกันเนี่ยแหละ
ฐานะฐานะมาดิฐานะมาดิฐานะมาดิ
อะไปด้วยกันเหรอ
เออก็ใช้สล็อตกูทำเนี่ยแหละ
พี่จะทำต่อเหรอ
ไม่แต่ไม่ใช้ชื่อกากินังอะนะ ทำหรือเปล่าล่ะมึงคิดว่ามึงคุยกับตั้มแล้วตั้มจะให้ออกไหมล่ะ
นั่นเดี๋ยวพี่ต้องคุยกันผมให้คำตอบอะไรไม่ได้ตอนนั้นต้องคุยกับเขาอะ
ตอนเย็นอะตอนเย็นทีเดียวอะ
อืมใช่พี่
เออก็ตอนเย็นตัดสินใจทีเดียวเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่า
แล้ว
ครับ
ชื่อแก๊งชื่ออะไรคุณหมึกคิดไปยัง
ต้องให้หลุยคิดชื่อนี้
หลุยลองเสนอสักชื่อดิ
ต้องพี่เขือต้องพี่เขือต้องพี่เขือเลย
เสนอสักชื่อดิตอนนี้ที่หลุยคิดได้เสนอมาชื่อหนึ่ง
แน่
แน่
ไม่รู้อ่ะพี่คิดไม่ออกอ่ะพี่เบียกคิดดิ
แน่
เออ ให้กูคิดแล้วเนี่ย
คิดชื่อแกง
โอ้ คิดไม่ออกต้องถ้ามันทำจริงๆก็ต้องคุยกันอีกทีนึงอะพี่
ถ้ามึงไม่มานะโอ้กูไม่ทำนะกูโยนทิ้งไงแหละสล็อตอะ ผมแดง3 คันอะที่มึงคุยไว้กับไอ้หลุยอะเปียก
แล้วผมแบบบีเอ็มด้วยโห
อ้าวสายบ้าบอกว่าตระกูลแน่
ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะ
มีรถอะไรบ้างนะครับคุณหมึก
มึงก็ลองครับมีออดี้มีเบนซ์
ออดี้หนึ่งออดี้สี่ประตูใช่ไหม
แล้วก็ GTO ใช่ครับออดี้เป็นสี่ประตูแล้วก็รถสองประตูสองคัน
ออดี้สี่ประตูแล้วก็เบนซ์ GTO
ได้เล่นเลยนะเอาจริงกูคิดว่าตั้มอาจจะใช้คำว่าอาจจะปล่อยมึงมาก็ได้เพราะเรามาเล่นอยู่ใน tier silver มันไม่เราไม่เจอกันอยู่แล้วอ่ะ อุ้ยเหี้ยตกใจเลย ไงมาไหนเขือแล้วขับไปละ
เข้าใจอะพี่ก็ต้องรอให้คำตอบอะผมก็ต้องไปคุยกับพี่ตั้มพี่อะไรก่อน
ขับมาไม่ได้เฮียโปรเจกต์ล่ม
พูดผมพูดอะไรเยอะไม่ได้พี่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจมึงอยู่ นั่นแหละ ตรงมาได้ถูกไหมก็อยู่ที่ตั้มอย่างเดียว
ใช่ใช่พี่
อยากมาจริงหรือเปล่าอยากมาทำใหม่กันจริงหรือเปล่า
ผม อะไรพี่ก็อยากทำไหมก็อยากทำอยากแบบอยากเล่น เล่นกับไอ้หลุยเล่นกับพวกพี่แหละ
คือง่ายมาปุ๊บได้เล่นเลยจริงๆเพราะว่าเงินแก๊งมีของแก๊งมี
เล่นกับ
ไม่มีแบบมาฟาร์มงงๆเล่นเลยอ่ะ รู้ว่าตัวเองอยากมาก็ โอเคแล้วตรงตั้มถ้าเกิดตั้มไม่อยากให้มาก็ไม่เป็นไร
ใช่พี่เพราะว่าพูดตรงๆถ้าผมอยู่ดีเพชรผมก็ มันก็ หลักอะตัวหลักอยู่เหมือนกันอะ ก็สำคัญอะ
อืมเข้าใจ
สำคัญเลยพี่เปียกก็ต้องแบบ เวลาเพื่อนล้มต้องเอาไปชุบอย่างเดียวอ่ะ มันก็ขาดไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ย
แล้วหลุยว่าไงอะเฮ้ย
ไอเขือยิงไอเขือ
ก็ต้องรอ อีกทีรอดู ตอนเย็นอ่ะ
ไอหลุยอะมีภาพบ้างกับมึงเปียกตอนเนี้ยเพราะว่าพี่เคยคุยกับพี่ตอนไปบ้างอยู่มันก็เคยพูด
นั่นแหละพี่ไอ้หลุยมันมาได้ไหมผมมองว่ามันมาได้แต่สำหรับผมไม่เคยไปแก๊งไหนไงแล้วแบบผมเคยไปแค่ฮิโรชิแค่ไปช่วยไง
เออเออเออ
ถ้าจะออกมาก็คงจะยากอยู่
เข้าใจ
เอาแกแชทลามอีกแล้วบอก
แต่ถ้าจะให้ผมไปทำ
ถ้ามันเห็นก็น่าจะมี MD อ่ะให้เล่นอ่ะจริงๆ
โอ้ย น้อง
พูดอ่ะตอนเนี้ย
ใจเย็น น้องชายเอ้ย
มันเหมือนกับ
เอ้ยใจเย็นน้อง
สู่ loop เดิมอะ loop เดิมอะที่แบบเมื่อก่อน
อืมอืมใช่
ใช่
ช่วยพี่
ทำแก๊งอะใช่ใช่
รูปที่ยังไม่มีกากินังอ่ะ
ใช่มันกับ
ใช่มีฮิโรชิมาแทนตอนเนี้ย
loop เดิม มีเทียบแหลมๆอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับเขาขึ้นโกแล้วเหรอตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ โกแล้วโกแล้วเทียโกแล้ว
อืม
เดี๋ยวพี่ก็ประมาณนั้นแหละพี่ผมพูดได้แค่นั้นเฮ้ย
แต่แต่
อะไรเยอะไม่ได้พี่ก็ ต้องรอให้คำตอบ
แก๊งเด็กสมบูรณ์สายฟ้าบอก
โอ้พี่บอกพี่สายฟ้ายุบแก๊งเลยก็ได้นะเห็นแก๊งจะแตกแหล่ไม่แตกแหล่รอด
โอ้โห
โอ้โห
ฟังอยู่นะอันนี้ฟังอยู่นะ มันยิงจากไหนวะมันยิงจากตรงไหนวะ
กูหาอยู่กูยังไม่ได้ยินเสียงปืนเลยนะ
ยิงไกลพี่ปืนตีเหมือนไกล ให้ละให้ละ
โห สายฟ้าด่ามึงอะเปียก เปียกมึงเข้าบ้านเองเปียก ไม่อยากพูด
เออผมทำได้อยู่แล้วถ้าทำเดี๋ยวตีเลยไหมล่ะ เดี๋ยวแตกอีกเดี๋ยวงอมอีกไม่อยากทำหรอก
โอ้ยเหี้ย
แต่รอบกัดมีจะ
แต่แม่งน่าสนใจจริงถ้ามึงมาได้กันหมดตาม line up ที่เราต้องการเลยนะแม่งได้เล่นเลยอะ
ถามว่าผมตึงไหมผมก็ตึงเซตเกมผมดีด้วยไง เข้าใจอยู่นะ
รู้อยู่เนาะ เป็นเกมมีตาที่สามมีครบหมดทุกอย่างอะ
ไอ้พี่ฟ้าเป็นไรพี่ฟ้าอะไรเกี่ยวอะไรกู อ๋อพี่ฟ้าเป็นไรเนี่ย
ไอ้เบ๊กมึงมาไหมเนี่ยวันที่7วันที่8เนี่ยอยากเจออะ
ฮะ ไปไหนอะพี่
มาไหมเนี่ยอ้าวก็เห็นพี่ต๊อบบอกว่าพี่หมัดก็จะลงมาด้วย
ก็ถ้าพี่หมัดไปผมก็ไปอะพี่ ตามพี่หมัดอยู่แล้ว
เอ๊ะ
ได้ได้พี่รอเดี๋ยวรอให้คำตอบตอนเย็นพี่พี่ชาย
เออตอนเย็นเดี๋ยวไปนั่งคุยกันข้างนอกก็ได้ว่าจะเอาไงกัน
ได้ได้พี่
เออจะได้คุยให้มันรู้เรื่อง
ไอ้ยกูอยากได้คนนี้ว่ะแซมวิทวิกกี้น่ะ
ใครวะ
ในทวิตน่ะ ชื่อแม่งเท่ดีว่ะไอ้เหี้ยกูไม่รู้เหมือนกันกูรู้แค่ว่ามันเป็นพระเอกทรานส์ฟอร์เมอร์
มันคือใครวะ 3344มันเล่นเดิมพันนะเนี่ยเอาไหมวะ
แซมวิทวิกกี้
เอาวะเป๊กหลุยเนี่ย44อ่ะเองหลุยพี่ซิน
โตนเลยไอ้เหี้ยแม่งตึงหรือเปล่าไม่รู้นะ
ตึงมาตึงพี่มาตึง
เอ้าโดน ก็เลิกอ่ะเพลงกันไม่เล่นแค่นี้
ใช่เหรอมันคือใครอ่ะ
ดูพี่แต่ไปเล่นแล้วมันตึงเล่นได้ไหมเล่นได้ไหว ตอนนี้ผมจะไปนะไป survey แป๊บนึง
ของงี้มันไม่ต้องฟังหูไว้หูหรอกพี่หมึก
อ่ะ ให้ทำไง
ก็ต้องเล่นเลย พิสูจน์
อ๋อ กูพอรู้แล้วว่าเป็นใครแต่เล่นเลย แต่ฟ้าบอกอยากไปแต่ไปแก๊งแตกเข้าใจอยู่เข้าใจแต่ฟ้าอยู่ นี่ใครทำไมชุดไม่เปลี่ยนอ่ะ
ไม่ต่อให้พี่ฟ้ามาหรือไม่มาก็เหมือนไม่อยู่อ่ะ
มันบั๊กครับมันบั๊กมันบั๊กมันผมยังไม่ไป
อ๋อ
วงเปลี่ยนชื่อเพื่อนไง แวะมานี่ก่อน
อ๋อ เออเอาจริงฮิโรชิให้สเต็งคุมอ่ะไหวเลย
ใครวะเนี่ย
ช่วงนี้พี่ฟ้าอยู่ก็เหมือนไม่อยู่นะตรงๆอ่ะผมมองว่านะ
เออพี่ก๊อตจะมาช่วยเลยไหมแต่ผมว่าพี่ก๊อตจะเข้าเมืองเยอะป่าวะ ถ้าเข้ามาจริงๆอ่ะ
สายฟ้ามีสองบ้านให้พี่ก๊อตมาอยู่อ่ะ
เออก็เจอในทวิตอ่ะไม่ใช่เจอทวิตที่อะไรไม่กูอ่านแชทเฉยเลยเจอแต่ในอันเนี้ยไอ้ดับอ่ะ
โอเคพี่ก็มาเลยพี่เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้
โอเคโอเคโอเค
โอเคพี่
ไอ้นี่มึงไม่นอนแล้วเหรอ กูไป
ไปพี่เกต
เพิ่งตื่นกูตื่นมาเที่ยงคืนกว่าเนี่ย
พักกันนะ กูไม่เอามึงออกแล้วมึงเปลี่ยนชุดทำไมอ่ะ
มึงว่าเขาเคลียร์ยังวะกลับไปกลุ่มอ่ะ
น่าจะยังหรอกมั้ง
ไปลงรอยกันหนักเลยอ่ะ เห็นมีราวตากผ้าไอ้ย ราวตากผ้าแขวนเต็มอ่ะ